ครับทีมงานเขยเถื่อนนะครับบวกท็อปรถเกี่ยวนะครับ เขยเถื่อน
ครับทีมงานของโชคไพรัตน์บังต่อไปครับขยับเลยนะครับโชคไพรัตน์ หลังจากนั้นปลอดภัยเถิดกระเถิด ขึ้นสูงสูง ลงสตา ตกใกล้ๆได้หลายๆเขยเถื่อนบวกท็อปรถเกี่ยว
เขยเถื่อนนะครับ
เป็นผู้สั่งสรรค์ขอที่แม่นจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปลงไป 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 ที่นี่เลยนะครับการเดินทางนะครับจังหวัดแรกเนียบมากๆเนียบมากๆนะครับ เขยเถื่อนนะครับ
เดินทางดีเยี่ยม
อาสเปโต
การเลื่อยการไหล
จังหวะแรกดีมากๆนะครับเนียนมากๆนะครับ
นิ่ม
ไปลูกล่างป้า
นะครับ ครับเป็นบั้งไฟเสียงนิ่มๆไหล
ไหลไหลไหล
ไหล
ไหลจำดิน
ไหล
ไหลจำดิน
ไหล
ปูนอัดหัว
ไหล พอกันได้เวลา ไหล เสียงนิ่มๆได้ ห้าสิบห้าได้
แล้วนะครับ
ทาน ทานทาน
ครับรวมตัวลงมาพอประมาณครับ
สุดยอดแล้วล่างย่างเที่ยงเลยค่ะจังสีนี้
ไหลลงมาแล้วนะครับ
มีปัญหาจังสีต้องเที่ยง ราคาทำนี่
รถขอไข่นอนหนูเขตหกเจ็ดสี่ ขอนแก่น
แขนเสียง
ครับเขยเถื่อนนะครับ
บ้านต้นไม้
เสียบกา
ครับเบรกซาเต้กระเบรกนะครับ
ก็ต่ำแน่น่ะ
เบรกพอสูง
รถสามร้อยขึ้นได้บาท
อย่างของยาของขบวน ถือกันว่าต่อไป สองร้อยห้าสิบ จากนั้นลงมาสี่ร้อย บวกไปบวกมา กินหัวคน
ไปหัวใส่เหรอฮะหัวใส่เหรอ
แล้วผมไป
นะ
เห็นเป็นต้นเป็นโตเลยน่ะ
ว่า ใช่ป่ะ
อยู่ขาวเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเบานะครับโอ้เบานะ เฮ้ยบรรลุทีเด็ดเซ็นไลท์
ครับดีใจน้ำทาง ทีมงานของอาสอ จ้างผมไม่เปิดมือเมื่อไรบ้างที่